เมื่อเรารู้ว่าดุนยาคือสถานที่แบบนี้ ซอฮาบะห์รู้จักว่าดุนยาเป็นแบบนี้ วันนี้สิ่งใดที่อัลลอฮ์ให้ อัลลอฮ์ต้องการให้เราชูกรและขอบคุณ พี่น้องเคยหรือไม่ ในจุดบางครั้งที่เราไม่มีอะไรเลย เราเคยอดข้าวกิน 3-4 วันติดๆเลยไหม เราเคยผ่านความลำบากแบบนั้นหรือไม่นบีจะสอนความสมถะแก่ซอฮาบะห์ อัลลอฮ์จะไม่ให้นบีสอนด้วยคำพูดอย่างเดียว ครั้งหนึ่ง ท่านอุรวะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ยกอาหารมาให้ท่านหญิงไอชะห์ อุรวะห์นี่เป็นหลานท่านหญิงไอชะห์นะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะฟาตเสียไปแล้ว ยกอาหารมาให้ ท่านหญิงไอชะห์มาที่อาหารพี่น้อง ยกขึ้นจะกิน และนางก็ตั้ง พอยกอีก แล้วก็ตั้ง 2-3 ครั้งพี่น้องยกจะกินแต่กินไม่ได้ตั้ง แล้วก็ร้องไห้ บอกยาอุมมุลมุมินีน โอ้แม่ของบรรดาผู้ศรัทธา ท่านร้องไห้ทำไมท่านหญิงไอชะห์ นี่อาหาร ท่านหญิงไอชะห์ร้องไห้และร้องไห้มากขึ้นเรื่อยๆ บอกแม่แม่ร้องไห้ทำไม ฉันกินไม่ได้ ท่านหญิงไอชะห์บอกฉันกินไม่ได้ เพราะรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในชีวิตของท่าน ไม่เคยกินขนมปังที่ทำจากแป้งสาลีเนี่ย กิน2 วันติดๆในชีวิตไม่เคยได้รับเลย ไอชาร้องไห้ ฉันกินไม่ได้นบีไม่เคยกินอาหาร2 วันติดๆอย่างอร่อยเลยพี่น้อง ทำไมนบีลำบาก ทำไมนบีอด เอาไหมยารอซูลุลลอฮ์ วันนี้เราจะให้ทองคำเท่ากับภูเขาอูฮุดแก่ท่าน ยารอซูลบอกไหมถ้าได้ฉันจะบริจาค ฉันอยากจะหิวและอิ่มสลับวันกันไปยาอัลลอฮ์ ไอชาร้องไห้ จนบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่า พวกเราบรรดาครัวเรือนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นันซุรุลอิลัลฮิลาล เรามองที่ฮิลาลเดือนเสี้ยว 3 เสี้ยวเดือนติดๆเราไม่ได้กินอะไรเลยในครอบครัวของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิลลาอัสวะดัยนอกจากน้ำและอินทผลัมเท่านั้น หะดีษนี้เราฟังพี่น้องที่รัก บางทีเราฟังก็เราก็เข้าใจว่าอ๋อนบีแค่นั้นลองฟังให้ลึกกว่านั้น2 เดือนเต็มๆไม่ได้กินอะไรนอกอินทผลัมกับน้ำถ้าเป็นเราทนได้หรือไม่ เป็นเราทนได้หรือไม่ พี่น้องลำบากวันนี้ ท่านยังมีเสื้อผ้า ท่านยังมีอาหาร ซอฮาบะห์อัลลอฮ์ให้มีอะไร จนอาลีซุฟะห์ มาละหมาดกับท่านนบีนบีสั่งสตรีมุสลิมว่า อย่าลุกจากสุญูด จนกว่าผู้ชายจะยืนหมดก่อน เพราะไม่อย่างนั้นจะเห็นเอาเราะเขาได้ ผ้าจะใส่ยังไม่มี ร้องไห้หิวอดอยาก มาหานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีบอกซอฮาบะห์เลยว่าถ้าเจ้ารู้ ว่าอัลลอฮ์เตรียมอะไรให้เจ้าบ้าง เจ้าอยากจะจนและขัดสนยิ่งกว่านี้ ดุนยาพี่น้อง อัลลอฮ์ให้หมดทั้งคนที่อัลลอฮ์รักและเกลียด ถ้าทรัพย์คือสิ่งที่อัลลอฮ์รักคนที่รักที่สุดคือกอรุน ถ้าอำนาจคือสิ่งที่อัลลอฮ์รัก ผู้ที่อัลลอฮ์รักคือนัมรุด คือฟิรอูน แต่มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีอะไรเลยพี่น้องที่รัก สมถะดุนยาวันนี้ อัลลอฮ์ให้ชุกร แต่ไม่ยึดติดว่านี่คือของฉันตลอดไป ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้ ก็ชุกร เพราะอะไรครับ เพราะไม่ให้วันนี้ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้อัลลอฮ์จะไม่ให้